มีการสร้างคลังอาหารชุมชน โดยรณรงค์ให้คนในชุมชน ช่วยกันปลูกผักสวนครัว ปลูกผลไม้ และปลูกพืชสมุนไพร ตลอดสองข้างทาง ในพื้นที่สาธารณะของชุมชน เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน อีกทั้งทำให้เกิดความรัก ความสามัคคีของคนในชุมชน สามารถต่อยอดนำไปสู่การขาย การสร้างรายได้ ลดรายจ่าย ขจัดความยากจน และลดความเหลื่อมล้ำในชุมชน เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี นำไปสู่การเป็นหมู่บ้านที่ยั่งยืน ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร